สเปซตะลุยเชียงใหม่มาแล้วค่ะ EP นี้ต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะคะ เราพาสเปซมาหาคุณตาคุณยายกันที่เชียงใหม่ค่ะ และยังพาไปที่ Brand New Feel Good สถานที่แต่งงานของพ่อแม่สุดโรแมนติกกลางนานะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะที่พักนะคะ มากี่ทีกี่ทีก็ชอบมาพักตรงนี้นะคะ Travel Lodge โอ้ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วพร้อมพักเข้าห้องพักแล้วจิตทราเวลลอด สวยเนาะ
อืม เลยก็ได้
ที่นี่แบบ อยู่กลาง เมืองเชียงใหม่มินิมอลดูแบบญี่ปุ่น แล้วก็มีนี่มีร้านอาหารคุณตัน เขาคุณตันเป็นเจ้าของ สถานที่ครับ
ชินหรือยัง กับการที่เอาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัด ชินละ
ลูกดูชินลูกไปดูชิน
เอ้ยไม่ใช่เว้ยตรงนี้โอ้ย ตาลายแล้ว แม่ ที่นี่ก็จะเน้นโทนสีแดง เพื่อสร้างความเร้าใจ แดงเขียว
ขึ้นมาแล้วก็เห็นวิวเขาดอยสุเทพ
คว่ำเลยคว่ำเลยหนูอยากคว่ำตั้งนานแล้วค่ะ
ถึงเวลาแล้วโอ้โห
สวัสดีเจ้า เจียงใหม่เจ้า ยิ้มกับพัดลมเขาเป็นอะไรกับแฟน แฟนอะ
มีแฟนตั้งแต่6 เดือน ไม่ธรรมดา ยังไม่แฟนเฉยเลย
ยิ้มให้แฟน สเปซ
เป็นครับ
สเปซครับ สเปซครั
เอ๊ะ
บ
เดิน
ยิ้มใส่พัดลม คิดถึงตาไหมคะ ตาคิดถึงหมกพันมากๆเลยนะคะ คิดถึงขนาดเลยนะ แน่นขึ้นไหม
แน่นของ
แน่น
ปวดแขนเลยอะ
จะ 9 โลแล้ว
นั่งเครื่องบินเนี่ยจะได้ฟัง
โอเค
น่าไปเข้าไป
เรื่องเครื่องมาก็ได้อยู่ค่ะเตือนแรกมันก็ต้องให้ห้องละอ่อนตึงให้อยู่แล้ว
เอามาแล้ว
ชอบพัดลมจะอู้กับพัดลม
ว้าวว้าวว้าวอย่างเงี้ย ว้าวว้าวว้าว
ชอบพัดลม
โอ้โห
ฮะ
นะ
อะไรกับพัดลมอ่ะ
อะไรนะ เย็นจะพัดลมเหรอครับ มันเย็นเย็น ได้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 
มาถึงบ้านแม่เขาละ เราก็ถึงร้านแม่ที่ดินของแม่เขาละเพราะว่าพ่อบอกแล้วว่า Brand New Feel Good สร้างเพื่อลูกนะจริงแล้วเนาะอยากให้ลูกวิ่งเล่นภาพนี้จะเกิดขึ้น
ใช่แต่ว่ายังวิ่งไม่ได้นะ
จริงละ ใช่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 
ต้อง ให้พ่ออุ้มวิ่งอะนะ
ภาพวิ่งเล่นคือลูกยังวิ่งไม่ได้ คลานก็ยังไม่ได้เลย
ใช่
ฉะนั้นโอเคพาไปเที่ยวเล่นก่อน พาไปเห็นรอยยิ้มที่ Brand New Feel Good ก่อน New Feel Good ดูซิสเปซจะ Feel Good หรือเปล่าไป โอ้โหเนี่ยแล้วคนก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนี้แต่นี้ แต่ถ้าทำตรงนี้ได้ก็ยังโอเคนะ
บ้านหนูก็อยู่กลาง
นั่งตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ก็ได้สร้างตรงนี้ โอ้
ถึงแล้วครับ สเป
ถึงแล้วครับ
ซถึงแล้วครับดินแดนของสเปซนะ
ใช่ เพราะว่าพ่อแม่ แต่งงานกันที่นี่แหละครับ
โอ้ ไม่ได้มา ปีหนึ่งแล้วเนี่ยเธอ ครั้งล่าสุดคือสิงหาจำได้ปะ สิงหาปีที่แล้วที่เรามาถ่ายรูปตรงนี้ กับมอนสเตล่ายักษ์เธอ ฮัลโหลหมาจะเห่าไปเนี่ยเขาไม่รู้จักฉัน อ้าวคุณเป็นใครอ่ะสวัสดี สวัสดีเธออย่ามากัดฉันนะ เธออยู่บ้านสัมปะตองใช่ไหม ฮัลโหล ฮะ <laughs> นี่คือผลงานที่เราทิ้งไว้นะคะโอ้โห ร่มรื่นสุดๆ ยินดีต้อนรับคุณสเปซสู่แบรนด์ New Feel Good ค่ะ <laughs>
ลูกคงไม่รู้หรอกนะว่าที่นี่มันมีความทรงจำของพวกเราเกิดขึ้นมากมาย Welcome to my space ครับ Our space สิ
มาครั้งล่าสุดคือผมอยู่ในท้องหรือเปล่า พ่อกับแม่แต่งงานที่นี่ครับ แล้วก็หลังจากแต่งงานนะครับ ก็เปิดคาเฟ่เล็กๆกลางนานี่ครับ นี่คือคาเฟ่ส่วนคาเฟ่นะคะ ก็เคย
คาเฟ่ brand new feel good
เราเคยเปิดอยู่ประมาณ 4 ปี แล้วก็โควิด แล้วก็ปิดไป จนตอนนี้แบรนด์ New Feel Good เราก็ย้ายสำนักงานไปอยู่ที่กรุงเทพ แต่ไม่ได้เปิดคาเฟ่นะคะ ขายข้าวเกรียบอะไร
ใช่ เคยกินกันไหม Arise อร่อย ตอนนี้ก็ส่งไปทั่วประเทศแล้ว เพราะว่าดังใน
ใช่
TikTok นะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนมากๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็
และถือว่าเป็นค่าน้ำนมของสเปซนะครับ <laughs> อุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ไปสเปซ พ่อกับแม่แต่งงานตรงนี้ ตรงนี้เล ยแต่ก่อนเนี่ย ต้นไม้มีไม่กี่ต้นเองนะ อันนี้เป็น
ไม่ใช่ต้น
ต้นไม้ไผ่
นี่คือที่ที่พี่สร้างกันมาเอง ทั้งหมดเป็นโครงเหล็กนะ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยไม้ไผ่ สมัยก่อนมันจะมีเนี่ยไม้ไผ่เรา ระยงระยางออกมาเป็นตัวซุ้มเขาเรียกซุ้มสิริมงคลที่เวลาคนทำบุญที่เชียงใหม่จะมีซุ้มที่เราเข้าไปใต้ซุ้มอ่ะแล้วก็เหมือนเป็นแบบได้รับพรได้รับพลังอะไรเงี้ยฉะนั้นก็เลยทำซุ้มใหญ่เป็นไม้ไผ่แทน แล้วก็จะมีทั้งงานแต่งงานที่คนที่มาก็จะแบบได้รับพลังได้รับพรกันไป แล้วก็ มีคนที่มาจัดคอนเสิร์ตก็คือจัดคอนเสิร์ตในนี้แบบมินิคอนเสิร์ตได้ แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ 2-3 พันคนเนี่ยก็อยู่ตรงเนี้ย ภูเขาล้อมรอบแล้วคนก็มาดูคอนเสิร์ตกันฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะดู space มานะทำให้เราอยากจะลองสร้าง space ใหม่ดูพรุ่งนี้เดี๋ยว พาสถาปนิกมาดูเลยว่า ปรับหน้าตาบ้านอะไรได้บ้าง ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่มาพัฒนาความเจริญ ที่ชุมชนบ้านโป่งตรงนี้ ให้เขามาลองนวดกันไปประชุมวิสาหกิจชุมชนของเขา แล้วก็มาดึงแบบคนมาทำบุญมากขึ้นนะ
ใช่ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้วัดอรัญญวาสบ้านปงนะคะ โลหะปราสาทสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
สวยมาก ถ้าหากว่าใครมาเชียงใหม่นะคะ ก็มาเช็คอินที่วัดได้ค่ะหนูชอบที่นี่ไหมคะ หนูชอบที่นี่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป็กกับนิวด้วยนะคะ